ค่อยๆดูนะค่อยๆดูก่อนอุ้ยพี่ไมค์ก็เนียนเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครเห็นพี่ไมค์เลยเห็นปะ เห็นนะเพราะว่าพี่ไมค์ช้างโผล่ <laughs> ช้างมันไม่เนียนอุ้ยเกือบเนียนเกือบเนียนเฮ้ยเนียนแล้วเนียนแล้วนี่พี่ไมค์ก็เนียนได้เหมือนกัน ก็แอบเห็นตูดช้างนิดหน่อย
อุ้ย
เนี่ยทำได้ หมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพี่หมายก็ตีพี่หมายไม่โอ้ย
อะไรพี่ไมค์อะไรกันฮะพี่ไมค์อะไรกัน เนี่ยแถวบันไดยังมีหรือเปล่าบางทีมันจะชอบมีที่ที่แบบคาดไม่ถึง
เหลือ30 วิ
โอ้ไม่
อุ้ยใกล้จะหมดเวลา
หาไฟดีกว่า ไม่
จะหมดเวลาแล้วมีคนอู้งานนู่นทุกคนมีคนอู้งานอยู่ข้างหน้า
โอ้มีเต็มเลยมีเต็มเลย
อุ้ยเขามาจุดไฟอะไรกันน่ะ อุ้ย
ทำไมหาอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่ไม้หากับน้องแม็กน้องแม็กไม่อู้งานเลยโอ้ยน้องแม็กจับพี่ไม้โอ้ยหัวทิ่ม
โห ติมก็อู้ไอติมทำงาน
หมดเวลาแล้วโอเคใครยังรอดออกมาค่ะ
ใครอู้ใครไม่มี
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่มีใครรอดเลยเหรอพวกเราชนะเหรอเนี่ย
หนูเก่งไงหนูฆ่าแบบ